โอเคกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ Rcx และนี่คือ Stardew part ที่ 2 กันแล้วนะครับผมโอเค ซึ่ง part แรกเนี่ยเราแทบไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยเพราะแบบมัวแต่ไปหาคนนู้นทีคนนี้ทีใช่ป่ะเออ part นี้ก็เลยแบบอยากจะตั้งใจ แบบ มาทำฟาร์มอะไรอย่างนี้เคลียร์ฟาร์มหน่อยดีกว่าว่าฟาร์มเราแบบคือเราเพิ่งเคลียร์แค่ด้านหน้าเองแค่นี้เองเว้ยทุกคน เออเดี๋ยวรดน้ำก่อนโอเค ผมอยากชอบท่ารดมันนอนดูดิย่อย่อย่อ ย่อย่อ ผมยังมีเมล็ดอีก10อ่ะโอ้ แรงจะหมดแรงจะเหลือประมาณเนี้ยซึ่งเราเพิ่งได้ quest มาเมื่อกี้ก็คือ เนี่ยเราต้องไปหาวิลลี่ก่อน5 โมงโอเค โอเคไปแล้วก็ ปลูกเลยดีกว่าอีก10 อัน 2 4 9 9โอเคพอดีเลยเดี๋ยวไปเติมน้ำก่อนจะได้ไปเอาเบ็ดตกปลาด้วย โอเคตัดไม้กัน โอ้โหฟาร์มเราอย่างเละเลยว่ะทุกคน <laughs> เคลียร์ก่อน โอเค ก็ตัดไม้ เอื้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเค โอเคแล้วโอ เค ตัดนี้ต่อ โอ้1 3 4 5โอ้โหไม้อย่างเยอะเลย โอเค อุ้ยเยอะอยู่นะ เราจะเก็บพวก เหลือๆพวกนี้ไว้เผื่อว่ามันจะได้โต เอื้อเอื้อเอื้อ ตัดอันนี้ทิ้งด้วยเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้ โอเค ตัด หิน ต้นเล็กเหรอ ต้นเล็กเก็บไว้ก่อน ฮะ74แล้วเอื้อเอื้อเอื้อ โอ้พลังงานจะหมดแล้วทุกคน โอ้ ไม่น่าทันแล้วอะ โอ้เสียดายอะ โอ้ไม่น่าทันแล้วอะทุกคน เราคราฟไอ้พวกนี้ก่อนปะกล่องอะ ใช่ปะนี่ เราคราฟกล่องก่อนก็ได้ เฮ้ย ตั้งนี้แล้วก็ ใส่พวกนี้เข้าไป ไอ้เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมืออะไร ไปโอเคเหลือตรงนี้เราจะเอาไปให้เฮลี่โอเค let's go เฮ้ยโอเคเก็บไว้ ดอก เดลิออนเฮ้ยเจออีกแล้ว โอเคเข้าเมืองกันก่อน5 โมงเราต้องไปหาวิลลี่ไว้ทุกคน เรายังไม่รู้จักอีกกี่คนนะ อันนี้ น่าจะอยู่สะพานฝั่งตรงข้าม อันนี้น้องแจ๊ดปะ ไป เหลืออีก2 คนไว้ทุกคนเหลืออีก3 คน โอ้11 โมงแล้วเหรอ เฮลี่อยู่บ้านปะเนี่ยเอ้ยนั่นไงเฮลี่ เฮลี่จ๋า ดอกไม้ นี่ เอ้ย รองเท้าสวยนะมันจากพลาสติกหรือเปล่า เอ้าน่าเบื่อเฉย โอ้ โอเค สัปดาห์นี้ ให้ของครบแล้ว โอเค ไปดูปฏิทินหน่อยสิ เฮ้ย ตึกตึก อเล็กซ์สวัสดีอเล็กซ์ ทะเลนี้เหมาะกับการเที่ยวและการอาบแดด โอ้ ใครมันจะไปอาบแดดวะน่ะ ถามจริง โฟดิวนี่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  นี่ว่าละ สวัสดี สวัสดีคลีนอ๋อโอเค ฉันเป็นช่างตีเหล็กประจำเมือง ถ้าต้องการอัปเกรดก็มาหาเขาได้ โอเค คลีนหรอน่าสนใจ เฮ้ย โอ้โห ไม่เจอดอกเดฟโฟดิลเยอะยัง เก็บไว้เก็บไว้ ตึกตึกแจ๊สแจ๊สอยู่นี่ปะ เฮ้ย ไม่มีอยู่ไหนวะน่ะ น่าจะอยู่ห้องสมุดปะ ห้องพิพิธภัณฑ์ อาจจะนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ผมว่าน่าจะอยู่ที่ห้องสมุดนั่นแหละ เพราะว่าแกเรียนกับเพนนีหรือ เดี๋ยวไปดูกันว่าใช่หรือเปล่า โอ้โห ไม่ทันทำอะไรเลยในจิ้มหมดแล้ว โอ้ นั่นไง โอเค โอ้ย นั่งได้ปะไม่ได้ แจ๊ส สวัสดีค่ะ ฮะ แค่เนี้ย โธ่ เอาให้เพนนีดีกว่า ดอกไม้ เพนนี ใช่เหรอ ทำไมสีหน้าดูแบบ เออ งั้นๆน่ะ <laughs> เออ ไปหาเลยดีกว่า ไปหา วิลลี่เลยดีกว่า วิลลี่ ผมมาแล้ว นี่ นี่ โอ้โห นั่งสูบบุหรี่สบายใจ ให้ว่าไงลูกชาย โอ้โห ได้ยินว่ามีคนย้ายเข้าเมืองมาใหม่งั้นเหรอ ดีเลยในที่สุดได้เจอกันสักที นี่ ฉันพยายามที่จะออกเรือไปนอกทะเลเป็นเดือนๆแล้วล่ะ มันเป็นอะไรที่คุ้มสุดๆ ฉันขายปลาดีๆได้เยอะเลย จนมีเงินพอที่จะซื้อเบ็ดคันใหม่น่ะ เราอยากให้เบ็ดเก่าที่ฉันใช้กับเธอนะ อ๋อ ได้มรดกว่างั้น โอ้ รู้สึกว่าเราได้มรดกบ่อยอย่างช่วงนี้ อยากจะให้เบ็ดเก่าที่ฉันใช้เธอนะ มันสำคัญกับฉันว่าฉันสามารถตกปลาได้เข้าขั้นเทพ แล้วก็เฮ้มาซื้อของที่ร้านฉันบ้างเหรอ อ๋อ ไทยอินว่างั้น เค นี่ได้เบ็ดแล้วทุกคน เค ในหมู่บ้านนี้น่ะ อ่ะ เอา เดี๋ยว เอื้อ ลองตกสักตัวหนึ่งดิ ได้ปะ เอ้ยได้เลยเหรอ เออใจเย็นเอ้ย โอเคสวย sunfish มันกินได้ปะ กินยังไงอ่ะ กินยังไงอ่ะเดี๋ยวนะ มันกินได้นี่ อ๋อนี่ไงคลิกขวา โอเคกิน โอ้โหกินปลาสดๆ โอเคพลังงานเพิ่มมานิดนึง พออยู่กับการตกปลา เฮ้ย โอ้ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค จ้า เฮ้ยโอ้นิดนึงเมื่อกี้ เฮ้ยช่ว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 ย โอเคสวย ประสาทดีเนาะ ไปกลับเถอะไม่มีพลังงานแล้วทุกคนโอ้โหเพิ่ง3 โมงเอง ไว้ประทัก เดี๋ยวนะเฟส ปั๊บ มาของขวัญให้แล้วนี่ ปลูกผักกาดและหัวผักกาดนี่มันยังไม่โตโอ้โหเสียดายตรงนี้มากเลยทุกคนเนี่ยไอ้ตรงสะพานอะ เราตัดไม้ไม่ทันอะลำพังแค่เรา รดน้ำอีกเดียวก็โอ้เนี่ยผมอยากได้พวกนี้อะ โอ้เสียดายเลยอะไม่เป็นไรเดี๋ยว ไปตัดไม้ก่อนพยายามค่อยๆเก็บก็ได้ โอเค โอ้อีเลียสสวัสดีอีเลียส ความคิดมันในเวลาที่คุณไม่คาดคิดเสมอโอเค ผมต้องกลับไปทำงานละโอเคโชคดีอีเลียสทำงานตั้งใจทำงานนะครับ เราอยู่ที่บ้านของกันดีกว่ามีใครอยู่ไหม แบบไปทักทายทุกคนกัน โอ้โหไม่มีใครเลย ถามจริง ตึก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  วันนี้อากาศดีเอ้ยเอ้ยอย่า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  เฮ้ยป้าเอาปลาไหมครับ ป้าคุณยายป้าเหี้ยหรือคุณยายดิโอ้ คุณยายเอาปลาไหมครับ อุ้ย โดนด่าเฉย โอ้ โอเคได้ตังมาผมทำ quest ครับคุณยายขอโทษครับ เฮ้ยอามิลี่สวัสดี ทำงานพาร์ทไทม์เอาบังอีก ตึกตึกตึก ไปไหนกันดี4 โมงเหรอ4 โมง เอลี่อ๋อคุยไม่ได้แล้วคุยหมดละ อ๋อน่าจะกลับบ้านแล้วล่ะ ร้านกัสสตาร์ดับซาลูน ไป ขอเล่าหน่อยครับ เนี่ยเหรอ มีเบียร์มีสลัด โอ้ให้พลังงานเยอะเหมือนกันนะ โอ้พิซซ่า มันฝรั่ง กาแฟ โอ้กระปี้กระเป๋า อ๋อเวทฟลอร์ เฮ้ยอันนี้มันเหมือนสูตรอาหารปะ เนี่ยมันนั่งตรงนี้ได้อะนั่งโม้ตรงนี้ แต่ยังไม่มีใครมาเลยอะ ปกติเขามารวมตัวกันกี่โมงอะ ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนอันนี้ โอ้5 โมงแล้วอะ นี่ทำอะไรกันอะเด็กๆครูเพนนี โอ้ย ถึงวันนี้จะปลอดภัยแต่ยังไงฉันก็เดินไปส่งเด็กๆอยู่ดี ไปหาลีอาดีกว่าบ้านลีอาน่าจะอยู่ตรงนี้ เราน่าจะสำรวจหมดแล้วปะ ตึงตึงตึง อยู่ปะแถวเนี้ย ตรงนี้ปะไม่มีสะพานนั่นไง โอ้โหศิลปะจัดเลย ว่าไงคุณเพื่อนบ้านเราทั้งคู่ต่างอาศัยอยู่ในเมืองมันมีความหมายอะไรหรือเปล่าฮะ มันมีความหมายอะไรหรือเปล่าแปลว่าอะไรอ่ะ แต่โอ้ตกปลาไม่ได้เดี๋ยวเดินเฉยฮะดอกไม้ครับ เป็นของขวัญที่ดีมากเลยขอบใจมากนะเฮ้ย ดูค่าความสัมพันธ์สิ โหยังไม่ขึ้นหัวใจเลยอ่ะ <laughs> ยังไม่ขึ้นสักคนเลยโอ้ กลับบ้านดีกว่า6 โมงแล้วว่าโอ้ทำอะไรไม่ได้แล้วพนักเอเนจีหมดแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วครับทุกคน กลับไปนอนดีกว่า โอ้โห ทางอย่างรก เราแบบ เราเคลียร์เส้นทางไม่ได้ด้วยเอ้ย ชิหายละโอ้เราไม่มีเครื่องมือสักอันเลย น่าจะต้องเดินกลับไป <laughs> ฝั่งนู้นอะ <laughs> โอเค เดินกลับไปฝั่งนู้นก็ได้ครับไป ไม่น่ามีอะไรแล้ว นอน โอเคเก็บของป่า ชำนาญแล้ว มีเมล็ดโอเค ของป่าเวล1อรุณสวัสดิ์เช้าที่สดใสเฮ้ยนายได้ยินเสียงนั้นหรือเปล่า ใช่นี่ฝนตกครับทุกคนเดี๋ยวนะ ดูพยากรณ์อากาศอะไรกัน เศษเสี้ยวจากอนาคต ชะตาอยู่ในมือคุณ ก็อารมณ์แบบว่าเราโชคดีนั่นแหละ วันพรุ่งนี้มีแดดสดใสโอเควันนี้ฝนตก เอ้ยเอ้ยโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวนะ เรายังคราฟไอ้พรุ่งนี้ไม่ได้หรอ โอ้โหเกินปุยมุย โอ้โหโดนเอาไปแล้วทุกคนเอาขวานกับ อันนี้ แล้วก็เอ้ยอันนี้ด้วยดีกว่า อันนี้เก็บดีกว่า โอเค เอ้ยเดี๋ยวนะนี่มันไม่ใช่ขวานนี่ มันจอบนี่ขวานนี่ โอเค ตัดต้นไม้กันต่อครับ เอื้อเอื้อ เออเออ โอเค เดี๋ยวนะ เราเอาไม้มาด้วย โอเค58อัน โอเค โอเค เอื้อ เรียบร้อย171หรอ อืม ก็โอเคอยู่นะหรือเปล่า โอเคแหละ เออ ก็เอาของไปเก็บก่อน ของไปเก็บก่อน ครบครบ ครบ ลูกโอ๊ก ก็เราได้ลูกโอ๊กด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเอาดอกไม้ด้วย ลีอาเรามันให้อีกได้ปะลีอาให้ไม่ได้แล้ว เอมิลี่เหรอ เดี๋ยวเอา เดฟโฟดิลไปให้เอมิลี่ดีกว่า โอเค ไป เอมิลี่ชอบดอกแดนดีไลออนป่ะผมไม่แน่ใจว่ะ อยากให้แดนดีไลออนว่าเดฟโฟดิลผมอยากเก็บให้ เฮลลี่เพราะว่าสัปดาห์หน้าวันเกิดเฮลลี่ด้วย ออกจากห้องนอนกันยังเนี่ย โอ้ยังไม่ออกเลย เนี่ยเอมิเลียตัดเสื้อผ้ายังไม่เสร็จเลยโอ้ โธ่ลำบากอย่างน้อ ไปไหนทำอะไรเดียฝนตกพลังงานก็หมดละ ไม่มีอะไรทำจริงๆอะเนี่ยจริงๆแบบ เอ้ย ใจเย็นไม่ได้ไม่ได้ไม่กิน แล้วกลับไปเอาเบ็ดตกปลาดีกว่าแล้วก็เรานอนแป๊บนึงแล้วก็เรากลับไปเอาเบ็ดตกปลาแล้วก็มาตกปลาดีกว่า เออ น่าจะอย่างนั้นแหละ กี่ว่าวะ ไม่ได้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 ต้องไปทักทายทุกคนก่อน ไปทักทายคนก่อน เราต้องทักทายคนก่อนเว้ย เออ ไป โอ้ part นี้ไม่น่าจะตัดมันน่าจะซ่อมสะพานเสร็จอะน่าจะ part หน้าที่จะแบบชัวร์ๆว่าจะสามารถซ่อมสะพานได้อะ โอ้เสียดายจัดเลยไม่เป็นไรนะครับทุกคน part หน้าได้ดูกันแน่นอนการซ่อมสะพานของผม <laughs> ออกจากห้องยังโอเค อ่ะเอาของมาให้ ขอบใจนะแค่เนี้ย โอ้ ฝนตกที่นี่แต่ไม่เคยตกในทะเลทรายคาเลโกที่ที่เพื่อนของฉัน แซนดี้อาศัยอยู่ อ๋อทะเลทรายเหรอ เฮลี่สิ่งเดียวที่เกิดกับมึงนี่คือชายหาด แต่แมนอุ้ยได้แล้วหนึ่งหัวใจ ยาฮู ผมได้หนึ่งหัวใจแล้วว่ะทุกคน นี่บอกแล้วการทักทายอ่ะแบบเราแวะมาทักทายบ่อยๆอ่ะ แวะไปหาลีอาดีกว่า โอ้แต่ว่าฝนตกอะดีประเด็นอะ ลีอาอยู่ปะเนี่ยลีอาไม่น่าจะออกจากบ้านอะฝนตกอย่างเงี้ย มันไม่น่าจะมีใครออกจากบ้านอะเอาจริง <laughs> เนี่ย โอเคไปนอนดีกว่า น่าจะไม่มีอะไรทำแล้วล่ะ ไปนอน โอเค เข้ามาห้องเข้ามาที่นอนแล้วโอ้ยเข้านอน โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วก่อนละกันนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ